สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราอยู่ตรงโครงการปากช่องฮอลิเดย์ปาร์ค ตรงนี้เป็นทางเข้าของโครงการเคบินค่ะ สองข้างทางร่มรื่นนะคะ ถนนเป็นถนนลาดยาง วันนี้เรามีที่ดินในโครงการปากช่องฮอลิเดย์ปาร์คมาแนะนำค่ะ เราเข้ามาจากตัวอำเภอปากช่องเพียง 10 กิโลเมตรก็จะถึงโครงการนี้ค่ะ เดินทางสะดวกมากนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอปากช่องและเขาใหญ่ด้วย ใกล้ตลาดปากช่องเพียง 10 กิโลเมตรเองค่ะ หาของรับประทานง่าย ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีความพิเศษคือติดถนนสองด้านค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง เป็นถนนลาดยางนะคะ มีวิวสวยด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นถนนด้านหน้าที่ค่ะ ด้านหน้าที่จะหันไปทางทิศเหนือ มีวิวเขาไกลๆล้อมรอบเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 97 ตารางวา เกือบ 2 ไร่นะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ ด้านข้างติดถนนของโครงการ ด้านหน้าของที่ดินด้านที่ติดถนนสาธารณะ จะเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงแปลงที่ดิน ด้านนี้มีความกว้างประมาณ 55 เมตรค่ะ จากถนนขึ้นไปถึงแปลงที่ดินเป็นเนินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนด้านนี้มีความกว้างประมาณ 75 เมตรค่ะ ด้านที่ติดถนนด้านข้าง ด้านหน้าก็จะเห็นวิวสวยงามมากค่ะ วิวเปิดมากเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 470 เมตรค่ะ จึงทำให้อากาศที่นี่ดีมากๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมเลยนะคะ อากาศดีลมพัดเย็นตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้มีแดดร้อนก็จะมีลมดีค่ะ ด้านหน้าที่ดินหันไปทางทิศเหนือนะคะ เป็นทิศที่ดีมากๆ แล้วก็วิวเปิดด้วยค่ะ ใช้ไฟฟ้าภูมิภาคและน้ำประปาโครงการค่ะ แต่ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีอากาศดีมากอยู่ในทำเลที่ดีค่ะ วิวก็สวยปลอดภัย เหมาะที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ ส่วนตัวหรือจะทำเป็นรีสอร์ทหรือทำเป็นพูลวิลล่าก็ได้ค่ะ ไม่มีข้อห้ามอะไร เดินทางก็สะดวกนะคะ ใกล้ๆกับแปลงที่ดินก็จะเป็นโครงการของ Holiday Park หลายเฟสค่ะ แล้วก็มีรีสอร์ทหลายแห่งด้วยนะคะ จากอบต.ปากช่องก็เพียง 2.8 กิโลเมตร จากตลาดไนท์ปากช่องเพียง 10 กิโลเมตร โรงพยาบาลปากช่องนานา 9 กิโลเมตร มีโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง 15 กิโลเมตร มีบิ๊กซีและโลตัสปากช่องเพียง 9.5 กิโลเมตรค่ะ มีร้าน River Curve เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารที่น่านั่งมากในอำเภอปากช่องเพียง 14 กิโลเมตร ไปแมคโครเขาใหญ่ 15 กิโลเมตร จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ก็เพียง 16 กิโลเมตรค่ะ ไปครัวเขาใหญ่ถนนธนรัตน์ 23 กิโลเมตร หรือไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เพียง 33 กิโลเมตร จากกรุงเทพนะคะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เป็นแปลงที่ดินที่สวยครบเลยค่ะ อยู่ในโครงการที่ดี อยู่ในทำเลที่ดี มีวิวเขาล้อมรอบ ที่เป็นเนินด้วยค่ะ รูปที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม แปลงที่ดินก็ติดถนนลาดยาง2ด้าน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่1ไร่3งาน 97 ตารางวา เราขายในราคาเพียงตารางวาละ 17,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้พร้อมโอนด้วยนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็นัดมาชมได้เลยค่ะ ถ้าทำสัญญาแล้วโอนไวเรามีราคาพิเศษให้นะคะ ถ้าต้องการสถาปนิกออกแบบหรือผู้รับเหมาสร้างบ้าน ทางอนันตราที่ดินดีๆมีแนะนำให้ค่ะ เป็นทีมงานฝีมือดีและไว้ใจได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆ ในราคาที่จับต้องได้จากอนันตราที่ดินดีๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ